งานวัดแบบปูพรมครับ Oh my god, it's fast. เร็วไหมอ่ะ เร็วไหม เร็วไหม แต่นี่คือดีมากเลย ประทับใจเลยเนี่ย ประทับใจจนรู้สึกว่าปีหน้าต้องมาเลยเนี่ย ไม่ไหวจะเที่ยวครับ เรากลับมาเที่ยว Hongkong กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้นอนที่โรงแรม Langham Hotel นะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ด้วย Hongkong มันแห่งสาบอะไรไม่มี แต่ใครจะไปรู้ <laughs> จริงๆเราก็ไป ไปที่แบบ ค่อนข้างจะเดิม เพราะฉะนั้นอะไรที่ซ้ำมากพี่อั๋นก็จะไม่ถ่ายนะฮะ แต่ว่าอาจจะพาไปดูสวนสนุกที่เป็น pop-up ของ Hongkong ซึ่งปีหนึ่งจะอยู่ประมาณสักสองเดือนเท่านั้นเอง เล็กๆ คล้ายๆ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกว่างานวัดนะจ๊ะ ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะฮะ ก็มันอยู่ตรงเซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับว่าเป็นยังไง ดีไม่ดีไม่รู้รีวิวไปด้วยกันเผื่อใครสนใจปีหน้ามาได้ครับอ่ะเดี๋ยวตามไป Hongkong ด้วยกันนะจ๊ะ ทางนี้ครับเราตั้งใจจะพามาดู Hongkong ในมุมที่เราไม่เคยมา มันมีเทศกาลเหมือนกับงานวัดที่พี่อั๋นบอกนะฮะเขาเรียกว่า เอ ไอ เอ Carnival เอ ไอ เอ คือประกันสุขภาพประกันชีวิตนั่นแหละเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะแต่มันชื่องานนี้นะฮะแต่ว่าเสียเงินเข้านะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ Hongkong ก็ประมาณคนละ เจ็ดแปดร้อย ไม่ถูกนะเขาก็จะมีโทเค็นให้มีราคาเด็ก เก้าสิบห้า ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยลองเช็คดูแต่ละปีอ่ะจะอยู่ประมาณสองเดือนถึงประมาณ จบตรุษจีนหรือประมาณแถวๆช่วงวาเลนไทน์นะฮะแล้วก็เริ่มตั้งแต่ประมาณกลางกลางเดือนธันวาเอาง่ายๆนี่คือ ไอ เอฟ ซี Mall จาก Central นะครับ ไอ เอฟ ซี Mall นี่เป็นมอลล์ใหญ่มอลล์หรูมีเลนครอฟอร์ดมีร้านอาหารแล้วก็เดินทะลุตรงนี้มามันก็จะเป็น เป็น Central Pier นะครับ Pier ก็คือท่าเรือ Central ซึ่งเรานั่งเรือเรือสีเขียว Hongkong ข้ามมาจากตรงจิมซาจุยก็ได้ตรง Ocean Terminal แต่เนี้ยวันนี้เรามากินข้าวที่ฝั่งนี้ ก็เลยปื๊ด มาที่นี่ ลองดูนะครับไม่เคยมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่าด้วยแต่จะลองเดินไป ที่ประเทศอังกฤษหรือว่าลอนดอนก็มี Winter Wonderland นะฮะอันนี้ก็คงจะเป็นแบบหลานๆของเขานะครับจากสะพานเมื่อกี้นะพี่อันหมุนให้ดูนะมันจะเห็นหน้าตาประมาณนี้ นี่คือ Times Square Causeway Bay มองไปเห็นอยู่ นะฮะแล้วไอจุดเครื่องเล่นมันอยู่ตรงนี้ ของจริงมันไม่ได้ไกลมากแต่ว่าพอถ่ายในกล้องมันก็จะแบบ ดูไกลนิดนึงแต่นี่จะเป็นมุมเดียวที่ได้ภาพจากมุมสูงเลยตั้งใจถ่ายให้ดูนิดหน่อย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะมี free fall ลิฟต์ตรงลิฟต์ตก มีเครื่องหมุนๆอยู่เห็นไหม โอเคไปไปดูข้างในดีกว่า พร้อมไหมครับน้องพีทพร้อมไหม
บอกแต่ที่เราอดเที่ยวแล้วนะอ๋ออ๋อฮะ
มีป้าเอ๋มาด้วยแอบกระซิบอะไร
บอกว่าอยู่ที่ไหน
เราจะเข้าไปสวนสนุกกันแล้วครับ
Carnival.
<laughs> อ่าเข้าไปดูกันครับ Oh my god, it's fast. สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แบบมาแล้วมีสัมภาระของช้อปปิ้งอยู่กลางเมืองแล้วจะแวะมาอย่างเงี้ยเขามี storage ให้ด้วยนะครับ baggage storage นะครับก็เอามาเก็บที่นี่แล้วก็พาลูกเล่นได้นะฮะคนไทยเยอะนะเนี่ยเดินมาถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆระหว่างทาง say hello กันนั่นไงน้องพีทอยู่นั่น
สนุก โอ้โห พอแล้วมันขึ้นลงใช่ไหม สนุกมากเลย
ลง
ขึ้นลงแล้วน้องพีชเสียวน้องพีชก็กรี๊ดเลยใช่ไหมโอ้โหกรี๊ดไงนะขออีกรอบนึง โอ้โหสนุกเลย
งานวัดแบบปูพรมครับ และในนี้เขาบอกมันเป็น circus นะ เป็นละครสัตว์นะไงเขียนว่า World Circus แต่ว่า ไม่รู้ควรเข้าไปดูว่าเปล่าวะ มันดู กระงกระงิงไปไหม หมดแล้วเหรอ อดเลย
อันนี้ยาก
ยากต้องลบ
ยากใช่ไหมลูก
ต้องทำให้หมดถึงจะได้ในงานอ่ะ
น้องพรล้มกี่อัน
สาม
โอเค มี roller coaster อันเล็กๆ น่ารักมาก แล้วก็งานวัดอีกแล้ว ซึ่ง ดูดเงินไม่ใช่เล่นนะจ๊ะทุกคน แต่สนุกมากอะยอมรับ ผมจะบอกนะว่าสำหรับเด็ก สี่ ห้า หก ขวบอะ มาตรงนี้ อาจจะสนุกกว่าไปดิสนีย์แลนด์ก็ได้ แล้วอากาศดีมากมันไม่หนาวไง ทุกคน โอเคมากเลยนะ
Two, yes, I got two. I got two.
เอาอันไหน เอาอันไหน
You got it?
Yes.
You got it?
Yes.
<laughs>
Yeah, thank you, thank you.
ฝากป้าเอ๋ฝากป้าเอ๋ ขึ้นรถไฟหนอนผีเสื้อ ไม่เห็นหน้าเลย <laughs> ไม่เห็นหน้าปี๊ดปี๊ดเลยหนูตัวเล็กมาก
พี่ bye bye พี่ bye bye กล้องไหนแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye อ่ะเดี๋ยวจะโผล่ daddy นะโผล่หา daddy ฝั่งขวาฝั่งขวานะฝั่งขวาหา daddy แล้วนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ bye bye daddy แล้ว daddy ค่ะ bye bye
เห็นแล้ว
อ่าเห็น daddy ไหมเห็น daddy ไหม bye bye daddy อีกรอบกันแล้ว
บ๊ายบาย
อ้าวลงแล้ว
ผีเสื้อ
กรีดยังไงนะ
พี่จิ๊บ ต้องแลกกับต้องแลกกับมาชีน
สนุกไหมลูก ไปไหนนะลูก
ไปยิงเป็ด
ไปยิงเป็ด อันไหนอะบัตรไหนอะบัตรนี้อะไปไปไป ยิงเป็ดครับทุกคนพี่อันให้ดูนะว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์นะ สตรีทฟู้ดทั้งหมดเลย แล้วเขาเขียนด้วยว่าสตรีทฟู้ด แล้วดูเขาทำเป็นสตรีทฟู้ด Hongkong จริงๆ ของลวกของปิ้งของย่าง แล้วทำสวยสะอาดใช่ แล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ต นะครับ มีการแสดงพื้นบ้านด้วยนะ สลับขึ้นมา แต่ผมขอยกความดีความชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ อุณหภูมิฮะ อุณหภูมิวันนี้อยู่ประมาณ สิบแปด องศา ผมว่า สิบแปด องศาทำอะไรดีหมด สมมุติว่าแบบคุณชัชชาติลุกขึ้นมาทำอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าแบบ สามสิบสี่ องศา ผมว่า อารมณ์มันจะเปลี่ยนมากเลยฮะ แต่นี่คือดีมากเลย ประทับใจเลยเนี่ย ประทับใจจนรู้สึกว่าปีหน้าต้องมาเลยเนี่ย เฮ้ยจริงๆดีมากมากเลยฮะ Are you ready?
Hi นี่เป็นบ้านมหาสนุกครับ เข้าไปมันก็จะเป็นแบบ ด่านต่างๆ อย่างเงี้ย เหมือนตอนสมัยเราเด็กๆเลยแดนเนรมิตมี ถ้าใครจำได้ แล้วก็จะมีแบบสไลเดอร์ spiral วนลงมา มีไอ้ กลมๆให้เราวิ่งผ่าน มีอะไรแปลกๆ สนุกๆ ซึ่งปลอดภัยครับ ให้เด็กเข้าไปเล่นได้ พวกเครื่องเล่นส่วนใหญ่อะครับ ก็จะ ความสูงเนี่ยน้องพีทอะสูงประมาณหนึ่งเมตรกับห้าเซนก็จะเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมีผู้ปกครองเล่นด้วย แต่ถ้าเมตรยี่สิบขึ้นไปเล่นได้ทุกอย่างเลย ทำไรลูก ทำไร คึกคึกมาก คึกมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแข่งกันใช่ไหม กลัวไหม ไม่กลัว เล่นไหม ขึ้นมาแล้วนะฮะ อันที่น้องพีทบอกว่าอยากเล่น กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนั่งกับ daddy daddy กอดอยู่ แล้วอันนี้ไม่เร็วด้วย ไม่มีวืบวืบท้องเห็นไหม มีแค่นี้เองครับ แค่นี้เอง เร็วไหมอ่ะ ไม่เร็ว เร็วไหมอ่ะ เร็วไหม เร็วไหม แค่นี้เองลูก แค่นี้เองลูก
สนุกมาก
สนุกมากเลยไหม คืนการ์ดครับ ไปแล้วนะ bye bye Carnival ประทับใจมากเลย จริงๆ ประทับใจมากเลยนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็อากาศดีด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ทำให้ นึกออกเลยว่า มา Hongkong มาทำอะไรบ้าง บางคนก็บอกมาดิสนีย์แลนด์อีกแล้วดิสนีย์แลนด์ Hongkong เล็กจังอะไรเงี้ย แต่ผมว่าดิสนีย์แลนด์ Hongkong ก็ ก็เล็กดีนึกออกปะคือมันไม่เหนื่อยมาก แล้วก็มาในช่วงที่อากาศก็โอเคนะครับ Hongkong ยังคงเป็นประเทศที่มาง่าย และโดยเฉพาะถ้าหากว่าเรามาแล้วมีอันนี้ด้วยนะ ผมไม่เคยมาเลยอ่ะ แล้วก็พอมีลูกปุ๊บ แล้วได้มาที่ Carnival อันนี้ปุ๊บก็รู้สึกว่า เออ ประทับใจ friendly แล้วก็มี activity ให้ทำ ถูกกว่าดิสนีย์แลนด์ก็จริง แต่ถามว่าถูกไหมตอบเลยว่าไม่ถูกนะจ๊ะ ถัวเฉลี่ย หนึ่ง เครื่องเล่นจะใช้ประมาณ สี่ โทเค็น เครื่องเล่นหนึ่งตกประมาณ สองร้อย หนึ่งเกม สองร้อย หนึ่งเกม สองร้อย ขึ้นไป สิบ อันก็ สองพัน นี่ยังไม่รวมค่าผ่านประตูนะจ๊ะ แต่ถามว่าถูกกว่าดิสนีย์ไหม ถูกกว่าเยอะ แล้วก็เปิดถึง สี่ ทุ่ม เปิดเที่ยงถึง สี่ ทุ่มนะครับ ใครจะตามมาปีนี้ยังทันเลย เพราะว่าเขาเปิดถึง สิบหก February หรือว่า สิบหก กุมภาแปลว่าหลังตรุษจีนก็ยังมาทันกันนะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิว่าวันนี้เด็กชายภูริศเสียเงินไปกี่โทเค็นแล้วได้อะไรมาบ้างอวดชิ้นหนึ่งสองสาม ได้กี่ตัวลูก
สอง
เสียไปกี่โทเค็น
สอ
สองโทเค็นเองเหรอ ไม่จริงอ่ะ สี่สิบห้าสิบโทเค็นได้มั้ง <laughs> แต่ดีว่า
ส่วนน้องพีทเล่นอะไรบ้างครับ
น้องพีทเล่นลายหนอนผีเสื้อใช่ไหมลูก
มันเป็นยังไงบ้าง
สนุกไหม
กรี๊ดยังไง <laughs> เสียงหมด
รอติดตามนะ รอติดตามหลาย destination ของไม่ไหวจะเที่ยวอาจจะเป็นประเทศเดิมเมืองเดิม แต่ว่าก็อาจจะมีโรงแรมที่เปลี่ยนไป รายละเอียดก็เปลี่ยนไปอย่างน้อยที่สุด พี่อั๋นกับพี่จ๋าก็แก่ลงในขณะที่ลูกๆก็โตขึ้นฮะ ติดตามไปด้วยกันนะครับ ใครอยากสนับสนุนติดต่อพี่อั๋นได้เต็มที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการกันได้แบบเรียวๆด้วยกันนะครับ เที่ยวไปด้วยกันกับอั๋นจ๋าพอพีทครับ มากินข้าวนะฮะเผื่อใครตามหาร้านอาหารใน Hongkong ซึ่งมันปิดปิดเปิดเปิดกันเยอะมากครับ ร้านนี้ชื่อว่า One One Kitchen One Goose Roast Goose อะไรประมาณนี้ แต่ Kitchen One อยู่ตรงแถวแถว
Times Square
Times Square Causeway Bay เป็นร้านแบบเป็นเพิงเลยแต่ search แล้วเจอนะฮะเอ่อต่อแถวไม่นานอร่อยมาก ก็มี soy sauce chicken มีห่านย่าง แล้วก็
เป็นซากห่าน
มี หมูสามชั้น แล้วก็ซากของหมูแดง แต่เป็นอันว่าทุกอย่างอร่อย บรรยากาศแบบอย่างเงี้ยเคอะๆอย่างเงี้ยแต่สะอาด
ซากทุกอย่าง
ซึ่งเราบอกว่าถ้าหม่ามี้มานะ คุณย่ามา ตอน soy sauce chicken ลงอ่ะ คุณย่าจะต้องบอกว่า เอามาเอ่อ one more one more
มันมอตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
แล้วเขาก็ต้องถามว่า half ล่ะ or whole เอาครึ่งตัวหรือเอาเต็มตัว คุณย่าจะต้องหันไปบอกว่า whole whole เอาทั้งตัวเอาทั้งตัว แล้วตอนแล้วก่อนที่พนักงานจะเดินกลับไปคุณย่าจะต้องแอบเนี้ย
เอามาสองตัว
เพราะอร่อยมาก แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนนี้จะมีไก่เหลืออยู่บนโต๊ะสองตัว
แล้วจะไปตายอยู่ในท้องภูวนาถ
มื้อใดที่มีคุณย่า จะสั่งเกินเสมอ เอ๊ะอยู่ดีเรามานินทาคุณย่าอะไรในรายการเนี่ย และอย่าเพิ่งรีบกดปิดจ้า ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราสักนิดนึงแล้วกันนะครับนั่นก็คือซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนสูตรคุณหญิงย่านะครับของพี่อันเองแหละ มีซุปไก่ดำทั้งหมด หก สูตรให้คุณเลือกนะครับ ดีหมดเลย แล้วก็ถ้าช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงๆเนี่ยมีสูตรสำหรับสู้ พี เอ็ม สองจุดห้า พิเศษโดยเฉพาะด้วยสำหรับอยากบำรุงทั่วไปเพื่อสุขภาพดี หรือสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะบำรุงตัวเองเพื่อตั้งครรภ์ก็มีสูตรสำหรับการบำรุงคนที่เพิ่งคลอดและจะได้มีน้ำนมคุณภาพด้วยนะครับ นอกเหนือจากซุปไก่แล้วมีซุปผักด้วย add ไลน์กันไปได้นะครับ ไลน์ at mama's recipe หรือว่าลิงก์ตรงไปที่ Shopee ก็ได้สะดวกที่ไหนไปที่นั่น เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วที่สำคัญแคลอรี่ต่ำมากๆด้วย ส่วน อี พี หน้าสนุกแน่นอน ทีเด็ดเพียบ สนุกสนุกแบบตามรอยกันได้เลยครับ รอติดตามนะ